สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้าทุกวัน นะครับเมื่อนี้ก็ไปหลายที่ หลายหมอง นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับ บ่าวเฒ่านะครับผมเอ่อเดินทางนะครับท่านผู้ชม มาจุดธูปนะครับขอโชค ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ นะครับจุดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเข้าไปเบิ้งนะครับผมได้ตัวใด นะครับเพื่อได้เป็นแนวทางหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ วันนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า ช่วงค่ำช่วงแดงนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านที่เก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่า นะครับเดินทางวันนี้นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับอ่ามารับชมนะครับพ่อค้าขายปลาพี่น้อง นะครับเมื่อวานบ่าวเฒ่าเดินทาง อ่าพ่อเพิ่นแล้วนะครับได้คุยกับพ่อค้าขายปลาแล้วพี่น้องเมื่อวานก็ไปอุดหนุนปลาเพิ่นนะครับท่านผู้ชมได้คุยกันแล้วได้มาแล้วเพิ่นว่า อ่างวดนี้ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า แต่ว่ามั่นใจนะครับพ่อค้าขายปลาบอกว่ามั่นใจงวดนี้ นะครับ ชุดบนสามตัว หางเดียวนะครับล่างคู่เดียวเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้ได้พี่น้องได้มื้อนี้นะครับพุ่นละนะครับ จังไปฟังอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมจังไปฟังอยู่บ้านเพราะว่าบ่าวเฒ่าจะรอนะครับเพื่อนบ่าวเฒ่านะครับลูกศิษย์ปู่เสรีสกล นะครับเพิ่นก็จะไปหาปู่มื้อนี้ นะครับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอผู้เพิ่นถามมากก็มี นะครับสองตัวมาตัวแต่ว่าสองงวดบ่มาได้พี่น้องเด้อ เออแต่ว่าผู้เพิ่นถามมากก็มี นะครับจังไปชมไปฟังนำกันนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเลขธูปก่อนพี่น้อง นะครับ อ่า นะพ่อค้าขายปลาจังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านได้อพี่น้องเด้อ นะครับ พ่อเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าแล้วมื้อวานนี่ นะครับเดินทางไปหาเพิ่นอยู่ตลาดท่านผู้ชม นะครับพ่อเพิ่นให้มาแล้วอ่า เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปย่างเบิ่งอ่าเลขธูปนำกันก่อนนะครับบ่าวเฒ่ามาจุดขอนะครับขอปู่ปะขาวต้นโพใหญ่อ่า นะครับโอ้ชัดได้อพี่น้องเด้อเห็นชัด หาได้โชคหาได้หมานนะพี่น้องเนาะ อ่าหา เอฟ ซี หาเพิ่นอยากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง นะครับ ก่อนจะเดินทางกลับเข้าไปบ้านพี่น้อง นะครับบรรยากาศเมื่อนี้ก็ถือว่าแดดดีโปร่งใสนะครับท้องฟ้าโปร่งใส นะครับปลายฝนต้นหนาวพี่น้องปลายฝน นะครับจะเข้า ปลายฝนต้นหนาวจะเข้าฤดูหนาวพี่น้องจะค่ำเร็วแน่ช่วงนี้พี่น้องฝนนาจะหมดแล้วละนะครับ ช่วงมื้อกี้ก็ตกเล็งคักพี่น้องจนบ่สบาย ฝนนะครับตกเล็งคัก เอา นะครับ นะครับผม ยกมือสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะครับ บ่าวเฒ่าจุดธูปแล้วพี่น้องมาขอโชคนำปู่อ่า เอาทายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อสุขใสอยู่ใสสามตัวตรงๆนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่พี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าจุดขอปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ เห็นชัดครับผม เจ็ดสี่สอง นะครับสองสี่เจ็ดนะครับตรงกับอายุบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่ามักสี่เจ็ดไหมพี่น้องนะครับผู้ใดมักเจ็ดสองสี่สองก็ตัดเอาได้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสี่สอง สองสี่เจ็ดแต่ว่าบ่าวเฒ่ามักสองสี่เจ็ดนะครับไล่จากล่างไปบนนะครับบ่าวเฒ่ามักสองสี่เจ็ดท่านผู้ชมนี่เลขธูปนะครับมาจุดขอโชคปู่นะครับท่านผู้ชมก่อนจะเดินทางกลับเข้าไปบ้านพี่น้องนะครับก็เลยทายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำนะพี่น้องเนาะหาเพิ่นมักนะครับขอปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะครับท่านผู้ชมเจ็ดสี่สอง สองสี่เจ็ดอ่านะครับพูดละกลับเข้าไปบ้านพี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะแวะตลาดก่อนนะครับแต่ว่าอาจจะบริไทย เอฟ ซี เบิ่งดอกพี่น้องจะแวะตลาดซื้อกับข้าวไปฝากพี่สาวนะครับผมไปฝากเจลอตเตอรี่นำนะครับท่านผู้ชมจังไปชมไปเบิ่งนำกันได้พี่น้องเด้อนะครับพ่อค้าขายปลานะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ปู่เสรีสกลนะครับเพื่อนบ่าวเฒ่าจะไปหาปู่มื้อนี้แหละนะครับเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะพี่น้องเนาะนะครับผู้เพิ่นรอผู้เพิ่นถามก็มีท่านผู้ชมนี่พี่น้องแดดส่องค่อยค่ำแล้วนะครับค่อยค่ำก็จะเดินทางกลับนะพี่น้องเนาะอ่าก็จะเดินทางกลับไปพ้อกันอยู่บ้านเพิ่นพี่น้องทุกค่ำทุกแลงนะพ้อกันอยู่บ้านนะครับบ่าวเฒ่ากระทายทายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะพอให้ได้เวลาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอ่อขอบคุณผู้ที่เพิ่นมักเบิ่งนะผู้ที่บ่มักเบิ่งก็มีลี่เอาพี่น้องผู้บ่มักเบิ่งนะนะครับบ่าวเฒ่ากระทายพอได้เวลาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะจะเว้าหลายแน่พี่น้องถ้าบ่เว้า เอฟ ซี ก็จะว่าคือเงียบแท้เพิ่นจะว่านะครับท่านผู้ชมเอ่อบรรยากาศช่วงบ่ายช่วงค่ำเลยพี่น้องจะเดินทางกลับแล้วนะครับบ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางสีสุมือพี่น้องออกเดินทางมาถ่ายคลิปทุกวันเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่วงค่ำก็จะพ้อกับบ่าวเฒ่าอยู่บ้านอยู่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่แน่ครัวหมดลงโปงเปงบ้านพี่สาวแน่พี่น้องนะครับเออเอานะครับจังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านพี่น้องนะครับเลขธูปถามักได้พี่น้องเด้อเจ็ดสี่สองหรือสองสี่เจ็ดบ่าวเฒ่ามักสองสี่เจ็ดเอาจังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านท่านผู้ชมนะครับผมบรรยากาศท้องฟ้ามันนี่โปร่งใสพี่น้องบรรยากาศดีนะครับคือจะหมดฝนแล้วละปลายฝนต้นหนาวนะครับผมมาแล้วท่านผู้ชมเพื่อนบ่าวเฒ่านะครับบ่าวเฒ่าก็มารอโดนแล้วท่านผู้ชมนะครับรอเพิ่นพึ่งมานี่แหละนะครับลูกศิษย์ปู่เสรีสกลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี ก็มีถามเขามาหลายนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด เดี๋ยวบ่าวเฒ่ารอแม่หมูก่อนท่านผู้ชมนะครับจังมาชมมาฟังน้ำกันนะครับอยู่หน้าบ้านอ่ายายจอยกับยายอ้วนนี่แหละท่านผู้ชมอ่านะครับพ่อค้าขายปลาให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับมือว่านไปหาเพิ่นไปอุดหนุนนะครับไปอุดหนุนซื้อปลาน้ำเพิ่นเพิ่นบอกมาแล้วนะครับอ่าเพิ่นว่างวดนี้อย่าลืมอย่าเผลอเด็ดขาดพ่อค้าขายปลามั่นใจคัก <laughs> ดาวเรื่องพี่น้อง ดอกงามงามนะครับผมฝนตกค่ำเพิ่นแล้วเพิ่นเลยล่มเพิ่นต้นใหญ่ไหมพี่น้องนะครับก็จะได้ให้พี่สาวผู้ใดจักน้อยจังจะได้ลื้อออกนะครับผู้ชมนะดอกกำลังงามนะครับอันนี้ยายจอยปลูกให้พี่สาวท่านผู้ชมนี่ครับบ้านข้างในก็เป็นบ้านพี่สะใภ้ท่านผู้ชมบ้านพี่สะใภ้ข้างในนะครับหลังข้างในนะครับผมบ้านเพิ่นอันนี้ก็เพิ่นเอามาเอาพันธุ์มาจากพี่สะใภ้นี่แหละครับหลังข้างในนี่พี่น้องนี่หลังใหม่นี่แหละบ้านพี่สะใภ้อยู่ข้างหลังนี่แหละนะครับอันนี้เพิ่นปลูกให้นะครับสวยงามอยู่แต่ว่ามันล่มพี่น้องมันต้นสูงอ่ามื้อนี้ก็ได้กับเขาวมาฝากได้หน่อไม้ไม่เพิ่นแกงพี่น้องอ่าแล้วก็ชุดผักครบพร้อมแกงเลย <laughs> เอาเดี๋ยวจะรอผู้ใดเพื่อนบ่าวเฒ่ารอแม่หมูท่านผู้ชมผู้ใดเนี่ยเจลอตเตอรี่ตัวนี้กับพี่สะใภ้ท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าน้องสาวเจลอตเตอรี่ทั้งหลังคือพี่สะใภ้พี่สะใภ้บ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อน่ะสองเจเพิ่นน่ะผู้น่ะเพิ่นบ่ค่อยว่างดอกมื้อนี้แต่ว่าเพิ่งมาบ่าวเฒ่ารอแม่หมูอยู่ท่านผู้ชมยังท่านได้มานะเพื่อนบ่าวเฒ่าก็มานั่งทาแล้วนะเจ้มื้อนี้ได้หยังมาน่ะ
ได้บักโม่กับอันสิ้นแหงค่ะ
เอาบ่าวเฒ่าก็ได้เนื้อแห้งมาอยู่เด้ได้หน่อไม้มาแกงเอาไปไป
กันนี่ดิ
เดี๋ยวแม่หมูจังให้เพิ่นมาถามทีหลังท่านผู้ชมเพื่อนบ่าวเฒ่าเพิ่นมานั่งรอแล้วนี่แอบลูกศิษย์ปู่เสรีเนี่ยอย่าเฝ้าไปไปก่อน <laughs> นี่ท่านผู้ชมอันนี้น้องสาวเจพี่สะใภ้บ่าวเฒ่าสองเจเพิ่นพากันมาแต่ไสบุญเนี่ยมาแต่ต่อสู้ว่าสันเจว่า <laughs> ไปไปฟังพี่น้องให้แม่หมูเพิ่นจะมาถามพี่หลังไปมาแล้วบ่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ไปบางเช้านั่นแหละ
พี่น้องเบิ่งหุ่นสูสีกันเด้อเพื่อนบ่าวเฒ่านี่เด้อสูงโปงเด้อเนี่ยพุ่นละเขาเขาสองตัวน้ำย่ำใดพุ่นละจะได้เปิดตัวเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเนี่ย
บ่ถึงจักเที่ย
<laughs> เดี๋ยวให้แม่หมูเพิ่นจะมาถามพี่หลัง
อืมบ่เป็นหยัง
ถามเพิ่นเนาะเออเดี๋ยวบ่าวเฒ่าถามก่อนไปมาเมื่อเช้านี่
ไปมาบางเช้าแล้วบ้านสี่โมงกว่าเกือบห้าโมง
บ่ สองงวดเลยดิบ่มาจากตัวเด้
มันบ่เข้า บ่เข้าก็บ่มาเลย
พี่น้องบ่มาเฮากับว่าบ่มาเนาะสองงวดแล้วนะครับสองตัวไม่บ่มาเลย
บ่สำคัญเลย
อ่าบ่มาเลยบ่มีมาเลยนะครับแต่ว่าลงให้ เอฟ ซี คือเก่า
แต่มันแม่นเนาะ
เออหามันมาเนาะเป็นแนวทางดอก
เดี๋ยว เป็นแนวทางให้เพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นได้มาตัวใดงวดเนี่ย
เพิ่นให้หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าตัวเดียว
โอ้ พี่น้อง หนึ่งห้าตัวเดียว อ่าเพื่อนให้มาหนึ่งห้าตัวเดียว
ตัวเดียว
ย่ำเล่นบ่ตัวเดียวเลย
ย่ำย่ำก็สูงวัดอยู่
เออ
แต่ว่า
ออกพรรษาเลยเด้เนาะ
สิเป็นคุณภาพอยู่ดอก
อ่า ออกพรรษาละหามันเข่าได้อพี่น้องเด้เพราะว่าในช่วงพรรษามันอาจจะบ่บ่ค่อยเข่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเลยว่า <laughs> เอาออกพรรษาแล้วจะออกพรรษาละหามันเข่าพี่น้องนะครับส่วนมากของปูเพิ่นสองตัวมาตัวแต่ว่าสองงวดแล้วบ่มาจากตัวพี่น้องบ่มาเฮากับว่าบ่มา
บ่มาก็บ่มา
นะธรรมดาของปูนี่สองตัวต้องมีติดต้องมาตัวพี่น้อง งวดนี้หนึ่งหา
หนึ่งห้า
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เดี๋ยวรอบแป๊บนึงเดี๋ยวเฝ้าไป เอาท่านผู้ชม นะครับ ปู่เสรีสกล สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบนะพี่น้องเนาะหนึ่งหาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่านะปู่เสรีสกลส่วนมากสองตัวมาตัวแต่บ่มาบ่มาสองงวดแล้วพี่น้องหรือนะผู้ใดมีเลขติดมันแม่นจับมาใส่หนึ่งกับหาเนาะ
แม่น
อ่างวดนี้นะครับหรือหนึ่งหากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง คู่เดียวเม็ดเดียว นะครับอ่าจะเป็นจังไดบ่แน่เด้
อาจสิอาจสิมาแท้
อาจสิมาน้ำกันเนาะ
มามา
อ่าอาจสิมาน้ำกันท่านผู้ชมปู่เสรีสกลแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ พ่อค้าขายปลานะครับท่านผู้ชม อ่าบ่าวเฒ่าลงให้น้ำมือวัดไปหาเพิ่นมาแล้ว นะพ่อค้าขายปลาพี่น้องสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นให้มาเพิ่นว่าเจ็ดเก้าศูนย์ เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าหาไว้เลยเด้อเพิ่นว่าอย่าเผลอเป็นเด็ดขาดนะครับล่างสองห้าเม็ดเดียวนะเพิ่นว่าสองตัวตัดเอานะเจ็ดเก้าศูนย์นะเก้าศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ อ่าล่างสองห้าเม็ดเดียวนี่ พี่น้องติดหาก็คือ นี่สองห้าเห็นบ่ ติดหาติดหาปูเสรีสกลอยู่เด้ นะครับอืม ติดหนึ่งกับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งความฝันบ่าวเฒ่าอยู่พี่น้อง
งามคือกันติดหกสิบเก้าตัว
อ่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่าวเฒ่าฝันทะเบียนรถปูหาเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่ง นะครับเก้าสองหนึ่งบ่าวเฒ่ากระตัดให้เก้าหนึ่งเก้าสองสองหนึ่งนะพี่น้องติดหนึ่งอยู่ติดหากับเจ็ดหาเก้าบ่าวเฒ่านะความฝันนะ นะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าก็ตรงกันเด้อพ่อค้าขายปลาเอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะปูเสรีสกลเม็ดเดียวหนึ่งห้าสองตัวมาตัวบอแน่อาจจะมานำกันพ่อค้าขายปลาเจ็ดเก้าศูนย์นะครับหางเดียวล่างสองห้า เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นี่บ่าวเฒ่าตัดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นะครับเอา บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณเพื่อนบ่าวเฒ่านี่แหละพี่น้อง
ให้ร่ำให้รวยทุกทุกคน
อ่าหาได้โชคน้ำปูเนาะ
อืมมาถ้ามัน
เพราะว่ามันบ่มาสองงวดแล้ว
ถึงมาเรื่อง สิบ่คันเนาะติงวดนี้
<laughs> เอาโอเค
หาโชคดีทุกคน
บ่าว บ่าวเฒ่าขอบคุณกับขอบคุณขอบคุณปูน้ำพี่น้องเอามื้อนี้ได้ ได้ไก่ย่างพี่น้อง ไก่ย่างมามาฝากที่จอยแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้มามาให้ให้พี่สาวแกงคนละชุดพี่น้อง นะพร้อมผักแล้วก็พร้อมยานั่ง อันนี้บ่าวเฒ่าได้ไม่ให้เจเพิ่นก็เป็นถั่วปีพี่น้องบักกอกก็เริ่มมีแล้วบ้านเฮา ตำถั่วปีมื้อนี้ ตำถั่วปีแกงหน่อไม้แล้วก็ทอดเนื้อ เนื้อแดดเดียวพี่น้องนี่เจ้านี่แซ่บ นะครับอ่าซื้อน้ำคุณแม่ อ่าอยู่ตลาดนั่นละ อ่าเนื้อแดดเดียวนี่ท่านผู้ชมนี่นะครับแล้วก็ตำถั่วปีใส่บักกอกเอาเอาไปให้พี่สาวก่อนอันนี้จะไปให้เจ้เพิ่นแกงมาแล้งครับตำถั่วปีครับทอดเนื้ออันนี้ให้พี่สาวกันหน่อไม้ได้กินนั้นก็ได้กินน้ำกันเลยพี่น้องนี่นะครับไปแม่หมูยังทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ยนั่นกับเพื่อนบ่าวเฒ่าที่มันมาขายปลาได้ตัวไหนงวดเนี่ยงวดที่แล้วเพิ่นถูกเจ็ดแปดนี่พี่น้องเอ้ยถูกถูกแต่ไหนก็เจ็ดแปดหรือเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดเจ็ดพี่น้อง <laughs> ที่เพิ่นเอาปลามาขายเอาปลาบ่มีบ่ปลาบ่มีอ่ะไปเอาไปหาอึ๊บเจ๊จอยเอ่อถามแม่หมูเพิ่นท่านได้มาพี่น้องอืมอ่ะไปท่านผู้ชมเอากับเขามาฝากสวัสดียายจอย
สวัสดีค่ะ
เอาได้หน่อไม้มาให้แกง
จ้า
พี่น้องนี่
โอ้
เป็นหน่อไม้เพิ่นต้มหลายๆเข้ากับมาฝาน
อ่าฝากมา
ฝานแล้วแกงได้เลยอันนี้ก็เป็นชุดผักชุดเห็ดพี่น้อง
ร่วม
เห็ดผักร่วมบวบแหน่ฟักทองแล้วก็ยานาง
อืม
อันนี้ไก่
ไป
ไก่ย่าง
ไปย่าง
เป็นโค้งไก่ดอกพี่น้อง
ใส่
หลานมักอ่าซื้อมาฝากหลานซื้อมาฝากเล็กน้อยพุ่นนะ
อืมเอามา
นี่พี่น้อง
อืมอืม
ไม่ไม่หมักไง
นี่บักใหญ่เลยพุ่นเนาะ
อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่ากานะครับขอบคุณขอบคุณพ่อค้าขายปลาพี่น้องขอบคุณเพื่อนบ่าวเฒ่าพี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณปู่เสรีสกลนะเป็นแนวทางพี่น้องนะพามาคาชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แล้วท่านผู้ชมเด้อนะครับบ่มักบ่ชอบกับเบิ่งไว้ก่อนนะครับนี่แหละได้แนวมาให้กินเย้น้ำตาร่วงมาบ้างบ่มื้อนี้
เพิ่นสิมาเอาป่าเด้ฮะ
ป่าเพิ่นมาเอาไป
มันไปกินละบะหกสูงอยู่มัน
บุญบ่เพิ่นท่านได้มาเอาป่าบ่
บ่เพิ่นว่ากลับมาสิมาเอาท่าน
เออมื้อ มื้อวานก็ซื้อปลาเพิ่นอยู่เอ้านะพอกันคลิปหน้านี่ละเอากับเขาวมาให้พี่สาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้โชคให้มาด้วยพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ